ก็จะมาแกะสินค้าก่อนคืออะไร นี่คือเครื่องตรวจเงินจ้ะ เครื่องตรวจเงิน นี่ สเปรย์แอลกอฮอล์นิดนึง <laughs> ความสบายใจ ก็มาเปิดกล่องกันเลยจ้ะ นี่เราสั่งมาจากเว็บออนไลน์นะจ๊ะ เราสั่งมาในราคาหลักร้อย ตอนแรกมันก็มีหลายราคานะเนาะ แต่ว่าอันนี้เราไปอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆในเพจที่เขาแนะนำมานะจ๊ะ ก็เลยลองมาใช้ จะลองมาใช้ดูเอาราคาแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ราคาหลักร้อยมาก่อน เปิดถุงออกมาก็จะเป็นลักษณะเครื่องแบบนี้จ้ะ แทนก็จะมีเป็นตัวเครื่องสีดำ มีแถบอันนี้นะจ๊ะ แล้วก็ข้างบนเป็นลักษณะเหมือนหลอดไฟ เป็นเหมือนหลอดไฟนะจ๊ะเนี่ย ลักษณะเป็นเหมือนหลอดไฟตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแถบสีขาวๆ มีเป็นเลขคล้ายๆไม้บรรทัดอะเนาะ แล้วส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นสวิตช์จ้ะ เป็นสวิตช์เปิดปิด ก็จะมีที่สำหรับใส่ถ่าน จริงๆในที่เขาขายนะเขาก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเอาเป็นเครื่องที่ใช้ไฟเสียบไฟหรือว่าเสียบถ่านนะเนาะ หรือว่าใช้ถ่านก็เลยเลือกที่จะใช้ถ่าน เพราะว่าบางทีมันเครื่องเล็กเราก็เอาไปแบบหมายถึงพกพาได้นะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราเอาแบบถ่านดูมาใช้ดูเนาะ เดี๋ยวเราใส่ถ่านก่อนนะจ๊ะ จะได้มาทดลองกันว่ามันเป็นแบบไหน ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ อ๋อ มันก็จะมีไฟ ที่นี่จากที่เราไปดูในวิธีใช้ของเขานะจ๊ะ ในร้านที่เขาขายน่ะ เขาก็จะนำเงินมาหย่อนใต้ จะเห็นว่ามันเป็นเรืองแสง อันนี้เขาบอกว่าเงินแท้ แต่ถ้าเกิดไม่เป็นเรืองแสงน่ะ เขาเรียกว่าธนบัตรปลอมเนี่ยจ้ะ จะเป็นเรืองแสงแบบนี้ ก็เราก็จะเห็น เป็นเรืองแสงแล้วก็จะเห็นเป็นเขาเรียกอะไรนะลวดลายบนธนบัตรอาจารย์ลวดลายบนธนบัตรนี่คือธนบัตรแท้จ้ะนี่ก็เป็นเครื่องตรวจธนบัตร ที่ เราสามารถเอามาตรวจได้แบบ ในราคาที่ไม่แพงนะจ๊ะ เราเลือกใช้เป็น แบบไฟถ่านจ้า แล้วก็ปิดไฟไว้ การใช้งาน และความทนทานเราก็ไม่ทราบนะจ๊ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าก็คิดว่ามันก็โอเคนะสำหรับราคาแบบนี้นะจ๊ะ ก็ช่วยเราทุ่นแรงได้เยอะในการที่ดีกว่าบางครั้งเนี่ยเรามาส่องดูแบบเนี้ยเราไม่เห็นเนาะ เราไม่เห็นแล้วก็เราดูไม่เป็นนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเรามีเครื่องตัวเนี้ย แล้วก็ใส่ไป ก็จะเห็นเป็นไฟส่องลงไปบนธนบัตรนะจ๊ะแล้วก็จะเห็นเป็นลวดลาย ที่อยู่ในธนบัตรเงินแท้ของเราจ้ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะก็ขอจบการรีวิวเครื่องตรวจสอบธนบัตรแท้ธนบัตรปลอมซึ่งท่านผู้ชมนะจ๊ะก็สามารถใช้ ความชอบส่วนตัวนะจ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะจะใช้คำพูดยังไงสามารถที่จะเลือกที่จะซื้อในร้าน ช็อปออนไลน์แล้วแต่เราจะเลือกว่าเอาราคาไหนนะจ๊ะเพราะว่ามันมีหลายราคามาก มันมีหลายรุ่นมาก ก็สามารถที่จะเลือกซื้อนะจ๊ะแต่ว่าของเราเนี่ยลองเลือกใช้รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคจ้ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะก็ขอจบการรีวิวเครื่องตรวจธนบัตรไว้เพียงเท่านี้จ้ะพบกันคลิปวิดีโอหน้าจ้าสวัสดีจ้า